ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นะคะ
พี่บุ๋มใช้เบอร์1นะ
เข้าสู่ปีที่
6
6อันนี้คือเบอร์1เห็นไหมมันกลืนไปกับผิวเลย มีนวัตกรรม Color Control
อันนี้ขนาดว่าทาหนามากนะ
อันนี้เบอร์ 2
ยับ มีปลายทางไหมคะ ลองกดดูเลยไม่แน่ใจนะคะ
แล้วก็อันนี้เบอร์3อันนี้เบอร์อะไร อันนี้เบอร์1เบอร์3ไปไหนอยู่นี่เหรอ
รองพื้นหลอดจะประหยัดไปหลอดละ60 บาทสามหลอดก็ 180 บาท
โอ้
ใช้อีกนานนะรองพื้นอะ
อืม
ทุกอย่างประหยัดไปเกือบ200 บาท แต่ละเซตวันเนี้ย
โปรนี้เป็นโปรวาเลนไทน์อันนี้คือแป้งเบอร์ 3เบอร์1เบอร์2เบอร์1เบอร์2เบอร์3รองพื้นดีเวอร์ใช้เบอร์2มาตลอด
ใช่ หนูว่าโปรแป้งคุ้มนะก็เหลือตลับละ300อะ ถูกนะเดี๋ยวปัก
หรือจะเอาอีกโปรหนึ่งคือแป้งใหญ่2แถมอายไลเนอร์ เอ้ยแป้งใหญ่2บวกอายไลเนอร์
หนูว่าแป้ง3ตลับคุ้ม
อายไลเนอร์ก็มีฉันก็ใช้อยู่ทุกวัน
ใช่แต่อะไรนะดีสุดรักที่สุด
อายไลเนอร์คือเลิศดู
เขียนคิ้วเขาก็ดีนะ
เออจริงๆอ่ะโปรที่ปักหมุดให้อยู่ตอนนี้เป็นโปรแป้ง 3ตลับ900
เขียนคิ้วเขาดีมาก
บาทมีของแถมจากเกาหลีให้ด้วยนะคะซึ่งของแถมนั้นดูตามรูปเลยที่ปักตะกร้าปักอยู่ปกติแป้ง1ตลับ390เนาะตัวแทนทุกคนขาย390แต่วันนี้3ตลับ900
พี่ทาหนามากนะตอนนี้
บาทและมีของแถมให้อีกนะแก มีของแถมให้อีกนะยู
ดูดิ
ทาหนามากนะตอนนี้
เนียนกริบเลยอ่ะ
เพราะว่าทาหนามาก
เพราะท่านอ่ะ
นี่
อุ้ยพี่จุ๋มหน้าเนียนมากเลยอ่ะเขาทาเนียนเกิน
ฮะ
พี่จุ๋มใช้เบอร์3ค่ะทั้งรองพื้นเบอร์3แล้วก็แป้งเบอร์3ค่ะ แต่ถ้าหนูใช้เบอร์1
หนูใช้เบอร์หนึ่งตอนนี้โปรที่ปักหมุดอยู่เป็นแป้ง3 ตลับ
ขนาดพี่ทาหนามันยังไม่รู้สึกว่ามันหนาเนาะ
แล้ว3ตลับเนี่ยที่ว่านี้คือตลับใหญ่นะวันนี้ไม่มีโปรตลับเล็กเลยวันนี้ทุกคนเอาไปจุกๆ
ถ้าใช้กระรองพื้นน่าจะประมาณพี่จุ๋มค่ะ จริงๆอ่ะแป้งอ่ะตัวแป้งอ่ะเขามีส่วนผสมอยู่แล้วนะเนี่ยแป้งผสมรองพื้นอยู่แล้วค่ะตัวเนี้ยจริงๆจะเอาแต่ตัวแป้งมันก็ได้แต่ว่ามันเป็นตัวแป้งที่
ใช่
เขามีความแบบมีความใสมีความเป็นเกาหลีอยู่ในตัวตัวเนี้ยมันเป็นงานผิวอยู่ยังเป็นแป้ง
เป็นผิว
ดู
ที่ยังให้ความรู้สึกเป็นงานผิวอยู่
จะประหยัดไปประมาณ 270 บาทนะ
จะบอกว่า
โอ
ปัดใส่ขนตาใช่ไหม
สามต้ลับ
ปัดใส่ขนตา
หุยโปร3ตลับประมาณ270แล้วพี่บุ๋มประหยัดไป270 บาท
มีเก็บปลายทางนะ
ดู
มีเหรอ
มีเก็บปลายทางด้วย
นี่
เอามีเก็บไปทางด้วยดีเซ่ก็ทำไว้ให้
ด้วยความที่ของเขาไม่เป็นคราบใช่ป่ะพี่เอามาป้ายใส่ขนตามันยังไม่ติดเลยตามขนตา
แป้งดีจริงค่ะไม่เป็นคราบเลย
นี่นะเอาป้ายนะเป็นผงๆนี่ป่ะ วิ
รีบใช้แค่เบอร์8เหรอคะปาก เอางี้นะแป้งเนี่ยมันขายมา6 ปีแล้วโปรเนี้ย
แล้วทาใส่ลูกตาด้วยวะ
โปรนี้แรงสุดตั้งแต่นี้เลยปะแรงกว่าตอนคริสต์มาสอีกอะ จริงๆแรงกว่าตอนคริสต์มาสอีกอะงงไม่ไหว
ตุนเลย
ตุนเลยรอบเนี้ยแรงกว่าตอนโปรคริสต์มาสอีก
ใช้ลิปคือใช้ลิปเบอร์8กับ ลิปมรกิเบอร์1ค่ะเพิ่งซื้อไปเมื่อวานเองก็บอกอ่ะแต่โปรเนี้ยคือคุ้ม
เอา แต่ซื้อ
ตุนไงตุนตุน
คุ้มมาก
ตุนในตุนเลยเพราะว่ายังไงแป้งเราต้องใช้ทุกวันอยู่แล้ว
ตุน
แล้วอันนี้อยู่มา6 ปีทุกคนว่าจะเห็นพี่บุ๋มอะ
พี่จุ๋มไอ้ลิปเซตนี้พี่จุ๋มอยู่ปะ
หืม
ใช้ทุกเช้าทุกวัน
อยู่นะ
เอาปะ
เอา
everyday รู้ของจริงคือแป้งดีเซ่นะคะ
ให้พี่เอามาใช่ไหม
วันนี้มีโปรฟองน้ำมาฟองน้ำก็มีโปร
ฟองน้ำมีค่ะแม่
ฟองน้ำนิ่มมากเธอเอาไปเถอะฟองน้ำปกติก็199 บาทแล้วแค่ฟองน้ำแต่วันนี้เอารองพื้นซองไป 3 ซอง
ใช่แต่วันนี้ได้รองพื้นด้วย อ่ะ โบปักให้
รองพื้น3 ซองแล้วก็ได้ฟองน้ำไปหูพี่เก่งรองพื้น3 ซองไปเท่าไหร่ละ
69 69คูณ3
บวก199
บวก199
687ปะ
เท่ากับ406
406 บาทวันนี้เหลือเท่าไหร่
ลบ279
-2ที่ปักหมุดอยู่ตอนนี้
ประหยัดไป127 บาท
ประหยัดไป 127 บาท
วิ ทุกอย่างประหยัดหลักร้อยหมดเลยอะ
เขาจะเลิกขายแล้วเหรอหรืออะไรอ่ะเขาเพิ่งเซ็นสัญญากันใช่เหรอ
อันนี้ก็คิด เขาเพิ่งเสร็จเหมือนเจ๊งเหรอ
หรือยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อยดิฉันงงมากเลยอ่ะ
งงมาก ไม่ใช่มันลดเยอะมาก
เขาลดอะไรขนาดนั้นนะ
ใช่
คืนกำไรให้ลูกค้า
เขาลดเยอะมากเลยนะพี่จุ๋ม
เทศกาลวันแห่งความรัก
หืมมัน
เอ
จะ
เขาลดเยอะจริง
อ
วาเลนไทน์ได้ไง
เขาไม่ได้ลดหลักสิบนะทุกโปรวันนี้มีทั้งหมด 7 โปรเนอะในตะกร้าหลัก
หลักร้อย
โอ้เยอะเกินไป
ร้อยหมด โปรเยอะมากพูดเหนื่อยเลย
แกะมาแล้ว
นี่เบอร์ 8
แต่โปรแรงจริง
ทานทุกวัน
อ่ะทาค่ะ สีเดียวกันอ่ะทาข้างนี้ได้ไหม
ลิปดีจริง เดี๋ยวจะไปขาย
อ่ะเบอร์อ้าวนี่ไม่ใช่เบอร์8นี่
และพี่กบใช้อะไรคะ
ใช้ผิดเบอร์ป่ะ
พี่ใช้เบอร์1ค่ะ
สั่งราคาจ่ายเรียบร้อยคุณเบลล่ามีกันแดดไหมคะพี่กบมีนี่ในตะกร้า
กันแดดมีปากหยิบ กดได้เลย
กันแดดในตะกร้าตะกร้าที่8นะจ๊ะกันแดดมรกิของจะหมดแล้วนะจ๊ะเหลือแค่ไม่ถึง100 หลอดแล้วกดได้เลยนะฮะ
พี่จุ๋มสีนี้ก็น่าจะสวย
พี่ลุลาสวยมากเขาบอก สวัสดีครับพี่ลุลาใช่ปะครับ
พี่รู้ล่าไหนอะ
ใครคือรู้เรา
อหย่างวะ
จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถ
นี่เบอร์8เบอร์เดียวกันหนูเบอร์นี้
บนถนนแห่งความร
ลิปก็สีสวย อันนี้เบอร์8เบัอร์ 8จะลิปครบสีเลยกดเลยแบบครบแบบ12สีมีในตะกร้าเนอะ
ก ทะเล
สวย
สวย
สีดำ
มาก
แต้มแก้มได้พี่จุ๋มเอาแต้มแก้มแล้วก็ tap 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 tap
เอาเหรอ
ตะกร้า7หน่อยค่ะตะกร้า7คืออะไรวะ
พี่แก้มบุ๋มค่ะไม่ใช่รู้ละ
อ๋อตะกร้า7ก็คือรองพื้นบวกแป้งอันนี้ก็คุ้มอันนี้เหมือนซื้อ1แถม 1
ลิปนางร้ายแบบใหม่ใช่ค่ะแป้งใช้คู่รองพื้นได้แป้งตลับใหญ่ค่ะวันนี้จะเป็นโปรแต่แป้งตลับใหญ่ปกติที่ราคาเต็มอยู่คือ390วันนี้ทุกอย่างคือลดสะบัด
เนื้อดิฟเขาเหมือนแบบ
ตะกร้า7คืออันนี้ค่ะพี่บุ๋ม
แบรนด์ เคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ
390เหมือนซื้อ1แถม 1
ตะกร้า7 คือ แป้งรองพื้นซอง1แล้วก็แป้ง1นะคะแบบนี้เท่าไหร่นะ
390 ซื้อหนึ่ง
ก็คือได้รองพื้นฟรี
ซื้อ1 แถม 1อันนี้เขาอยากให้คนใช้
เขาอยากให้คนใช้แหละ อ่ะเขาอยากให้คนใช้
ซื้ อ1แถม1
สีส้มมีไหมคะลิปมีนะ
รองพื้นนะผู้หญิงทุกคน
ตะกร้า7 390 บาทใครงบน้อยเอาไปแค่นี้ก็ไม่เขาเรียกว่าเซ็ตลองใช้ปกติแป้ง1อันนะ390แต่วันนี้แถมรองพื้นไปด้วยเนาะ
ลิปสีส้มเบอร์อะไรไม่รู้
ตะกร้า7ตอนนี้ปักหมุดไว้ให้อยู่นะจ๊ะแม่จ๋า สีส้มมีไหมคะลิปโทนส้มมีไหมแม่เบอร์อะไร
เบอร์ไหนไม่รู้ว่าชอบกันแดดมากก็บอกใช้เบอร์8ค่ะหนูใช้ลิปเบอร์ 8ประทับใจ
ที่ สั่งแล้วค่ะสั่งหลายอย่างแล้วส่งของเร็วมากประทับใจแล้วขอบปากราคา
จุ่มแล้วพี่เก่ง ขอบปากใช้เบอร์1ค่ะ
เขากลับคุณเมลกิเบอร์
เทียบมือสองข้างให้ดูหน่อยสิ
จะหมดแล้วเนาะ ของใหม่ยังไม่
จะหมด
ไอคิวอ่ะได้
มาเลย เป็นเบนให้ดูทุกสีหน่อย ได้แม่
อุ้ยโทษพี่บุ๋ม
โอ้ยพี่จุ๋ม
พี่บุ๋มบอกว่าชนหนูเองอ่ะ
คิวทุบหัวหนู
นี่ดีกว่า
อันนี้เมื่อกี้ข้างนี้เนาะข้าง
แรงมาก
อ่ะ
นี้มีนาฬิกาคือข้างที่พี่จุ๋มทากันแดดเมรกิรองพื้น
เสียงเหมือนน่าฟัง อีตัว
ต่างกันเยอะ
แล้วก็
ที่น้องสั่ง
อ๋อเขาบอกว่าเนื้อนะคะ
เห็นไหม
นางร้าย Jelly Tint Glossing Lip เป็นเนื้อ gloss ฉ่ำวาว เนื้อบางเบาติดทนยาวนาน แล้วก็บำรุงริมฝีปากด้วยทาได้ทุกวันทุกสไตล์
นี่น่า
พร้อมสารบำรุงมีให้เลือก8 สี
จ่ายแล้วค่ะ
ต่างไหม
อืม
มีเลข
ตัวนี้มี
ต่าง
ที่จด
สามอย่าง
มาก
แจ้งชัดเจนนะจ๊
ต่างไหม
ต่าง
ะ
ตะโกนเหมือนอยู่หลังบ้านนู่น
รองพื้นกับแป้ง
ก็จะได้ยินชัดๆ
อันนี้ผิวดูแบบไม่สม่ำเสมอป่ะ
ทำไมที่บ้านเรามีกระสือด้วยเหมือนมีผมอะไรสักอย่างมันลงมา
อ๋อ
โปรวันนี้โปร3ตลับแบบดีถูก900
ตกใจ
บาทถูกเกิน
หนูอยากใช้ลิปแท่งชมพูแหละ ขอบปากโทนส้มน้ำตาลตุ่น
รองพื้น3หลอด 690
อะไรนะ แท่งชมพู เอาขอบปากกับสี น้ำตาล น้ำตาลเบอร์8มั้งใช่ไหมใช่
หมายถึงขอบปากกับสีอะไรสวยเหรอ
คิวนะเกมเปิดแล้วปล่อยนะ
ขอบปากอ่ะมันเป็นเบสที่ทากับทุกสีก็สวยหมดอ่ะ
สีน้ำตาลสีแดงนี่ไงน้ำตาล แนะนำคนหน้าเป็นสิวหน่อยใช้ตัวไหนบ้างโอ้โห ถ้าเรื่องหน้าเป็นสิวเนี่ยแม่เราต้องเริ่มจากการบำรุงแล้วก็
ใช่
ขั้นตอนต่อไปก็คือในเรื่องของการล้างหน้า
ในเรื่องของการแต้มสิว
แป้งเบอร์ 2ลอง
แล้วมาพูดโปรที่มีอายไลเนอร์บ้างไหม
อายไลเนอร์ดีมากอายไลเนอร์ใช่ไหม
แป้งเบอร์ 2 ลองพื้นสีอะไร
แป้ง ใหญ่ 2ตลับ
คิว เบอร์ 2ก็ต้องเบอร์02ไหม
ขา 02ค่ะแม่คิวชื่อ
02 คู่กับ02 ไหม
02คู่กับ02ก็คือชื่อว่าผิวขาวเหลือง
อืม
เบอร์1เขาเรียกว่าผิวขาว
อมชมพู
เขาใช้ว่าขาวอมชมพูเหรอ
เหมือนคุณบุ๋มนี่ผิวขาวเลยผิว
ขาวชมพู
เขาใช้ว่าขาวอมชมพูเลยเหรอ
ขาว
อืม
แต่ว่าผิวขาวแล้วแหละเธอ
แล้วผิวขาว
ขาวใส ของคิ้วขาวเหลือง
ขาวใส
เขาใช้คำว่า
อายไลเนอร์คือตัวนี้
bright skin
เป็นอายไลเนอร์ที่ใช้ได้นานมากไม่แห้งเลยแล้วก็เนื้อดำ matte
ไม่แห้ง ฉันงงมากว่าเขาแบบไม่ทำให้มันแห้งเร็วหน่อยอ่ะเพราะมันหนึ่งแท่งมันใช้นานมากแล้วใครจะกลับมาซื้อบ่อยๆ
อ๋อ เออใช่จะกลับ
ปกติ149 บาทเธอแต่วันนี้เอาเป็นโปรก็คือได้แป้ง2นะคะแป้งใหญ่2นะแล้วก็บวกอายไลเนอร์นะคะในราคาแค่เพียง780
อ่ะ
บาทเท่านั้นก็คือถูกมาก
ปกติก็คือแป้งใหญ่390 บวก390
ถูกมาก ขอสวอตลิปให้ดู
อุ้ย
บวก149เป็น929
เป็น929แต่วันนี้ไปจาก929เหลือ
780
780ลดไป 149
โอ้โหได้อีกอันหนึ่งเลยอ่ะ
อันนี้ลิปเบอร์1
เออได้อายไลเนอร์อีกอันหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่
เออ
ได้อายไลเนอร์อีกอันหนึ่งเลยอ่ะ
คุ้มมากนะ
มีค่าส่งไหมอ่ะ
คุ้มนะ ไม่มีค่าส่งแม่ส่งฟรีทุกอย่างเฮ้ยทำไมมันเลิศจังอ่ะเขาลดไป
ไม่มีค่าส่ง จริง
7โปร7อันเนี่ยลดหลักร้อย up ทุกนั้นเลยสูงสุดเกือบ300เลยนะที่มันลด200กว่าบาท
ลิปเบอร์
ใช่ไอ้แป้งสามตลับอ่ะ
อันนั้นอ่ะ แป้ง3ตลับ
9327
ลดไป
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ